นี่ครับ เดินไฟผิด ไฟมาตลอดนะ เดินไฟผิดนะครับ ไฟมาตลอดครับ นู่นสวิตช์ผมถอดออกเรียบร้อยแล้ว ยังมีไฟมา นี่ครับ ผลของการเดินไฟผิดนะครับ ตอนนี้หาเบรกเกอร์ไม่เจอนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเบรกเกอร์อยู่ตรงไหน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน้ามา บายนะ
นี่ ถ่ายนั่นนะ
ถ่ายหน้า
โอเคทำการต่อสายใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สายก็จะวิ่งมาเข้าสวิตช์ตรงนี้ วิ่งขึ้นไป นี่ กล่องเชื่อมสายนะครับ อยู่ทางนี้แล้วก็ ปลายสายเข้า หลอดไฟนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ จะทำการ ปิดรางไฟเรียบร้อยครับ โอเค ปิดกล่องเชื่อมสายให้สนิทเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จตรงนี้ต่อกล่องเชื่อมสายเสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เดินหลอดไฟใหม่ เพิ่มเป็น2หลอด แล้วก็ เข้าเสียบใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไฟมานะครับ ปิดสวิตช์ดู ปิดแล้ว ไฟต้องไม่มานะครับ นี่ครับ ไฟมาเรียบร้อยโอเคต่อวงจรถูกต้องครับผม